แต้วนะคะรับบทเป็นน้ำฟ้า ดารณีค่ะ เป็นดารายอดนิยมของเมืองไทยนะคะ จุดเริ่มต้นที่แต้วได้มารับบทนะคะ คือหม่อมนัดเข้ามาคุยค่ะ ว่าสนใจหรือเปล่าคำชวนของหม่อมวันนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ผ่านสายตาของอาจารย์แล้วแหละว่ามันน่าจะท้าทายเรายังไง ก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นที่จะรู้ใน step ต่อไปว่าเราจะต้องไปเจอกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างคุณกับดิฉัน ใครจะเหนือกว่าใคร เขาบ้าไปแล้วจริงๆ
เราทุ่มเทกันคือตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็มีคำถามว่าหู นี่มันคือการเวิร์กช็อปที่แบบยาวนานมากเลยอะเราจะได้อะไรกว่านี้ไปอีกหรอ แต่พอแบบเรายิ่งซ้อมซ้อมซ้อมอะเหมือนตัวละครได้ฝังลงไปในตัวเราจริงๆ โดยที่เราไม่ได้ pretend ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเราได้มาอยู่ในฉากอยู่ในเสื้อผ้าหน้าผมแบบนี้ทำให้เราแบบยิ่งเชื่อ แล้วมันก็มีความ identify ตัวละครแต่ละตัวได้แบบดีมากๆ
ยังไม่เคยมีใครกล้ามาหัวเราะเยาะฉันอย่างนี้ ถ้าเธอไม่ขอโทษฉัน ฉันจะออกไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวนี้เลย
ความพิเศษแล้วว่าเรื่องนี้มันคือการแบบหยิบวรรณกรรมเมื่อร้อยปีมาแล้วอะคนก็น่าจะตั้งคำถามว่าอะไรทำให้หม่อมที่ทำงานกับวงการมาขนาดนี้เลือกที่จะหยิบเรื่องนี้มาทำแล้วก็ทุ่มเทสุดๆ เท่านี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆแล้วว่าทำไมไม่ควรพลาด ฝากติดตามด้วยนะคะ ภาพยนตร์นะคะ เรื่องมายาพิศวง Six Character in Search of an Author นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ทุกชีวิตในโลกนี้ ล้วนจุติในรูปที่ต่างกัน มันจะแปลกอะไร ถ้าบางชีวิต จะจุติมาเป็นตัวละคร